สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่ในเกม PUBG
เอ้า
ก็เรื่องของแม่มึงว่าจะเอาขึ้นไม่ขึ้นไหนเฮียเป็นเฮียอะไรเนี่ย
รบกวนกูหมด
ฮะ
เออกูก็ว่ากูจะ ไม่ว่าจะเปลี่ยนที่ตั้งคอมนะ
อืมเจอดิ
พรุ่งนี้วันหยุดดีกว่า ไม่เห็น
แม่ง
หลายวันไม่ลงไม่มีของ เฮ้ย ตีหนึ่งข้างหลัง เห็นไหมเห็นไหมหนึ่งตีหนึ่งตีบนหัวมึงอะ
หลังไหนวะ เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ไหนวะ ไม่เห็นอะ
ข้างหลังกูเนี่ยกูเห็นนี่ไอ้เหี้ยตีนี่ไงมันลอยมาเนี่ย
ให้แม่งมาเถอะ
แต่ เอาเลยไอ้สัตว์ <laughs> โว้ยเอ้ยปืนกูเหี้ยปืนอย่างดีเลยเหี้ยกูวิ่งผ่านไอ้สัตว์เลยลอยผิด
<laughs> สุดยอดพี่สุดยอด
ไหนอะอ๋อ
เหี้ยอะไรวะใครยิงเหี้ยอะไรกัน
กูนี่แหละ
เออหนึ่งไอ้สัตว์
ไหนอะไอ้เฮียกูหาคนอยู่เนี่ย
กูได้แต่ระเบิดไอ้สัตว์
ผมได้ Vandal แล้วผมได้ Vandal
กูได้ยินเสียงระเบิดใครวะ
เออตรงไหนตรงไหนไปเร็วเร็วเร็ว
น็อกน็อก
ยังไม่เจอปืนเลยนะฮัลโหลเฮียบอกให้ไปช่วยไอ้สัตว์
กู
เฮ้ย
แล้วผมได้ Vandal
ได้ยินเสียง
M16 คุยกูเอา
ไง
M4 เฮีย
กูได้ยินเสียงตีนใครวะ
ตีนผมตีนผม
ติงกู
ไม่ใช่แล้วไอ้เหี้ย
ติงกูติงกู
ใกล้กันไหนอ่ะ
มึงรั่วปะเนี่ย
ติง
ข้างหลัง ข้างหลังวิ่งไปหน้าบ้านหน้าบ้าน
ติงกันเองเนี่ยไอ้เฮีย
มีอีกตัวนะมีอีกตัว
ไหน
ซ้ำให้ตายไปเลยไอ้เฮีย
อีกตัวหรือเปล่าวะ อ้าวไม่ใช่ตัวเดียว
โอ้ยเฮียไวสัตว์เลย
แน่นอนเนี่ย ผมมันแบบ มือปีศาจ <laughs>
ไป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 
เอ้ยขัดจมูก
กูอ้อมมันกูอ้อมมัน
แต่กูได้ดากูนอฟเจอกู
โอ้ยเฮียดากูนอฟไอ้สัตว์เอาให้กูใช้ดิมาไอ้เฮีย
มันเป็น
ใครเดินอยู่วะใครเดินข้างหลังวะเฮียแม่
ไปรู้ไหม
หมา
อาจิว
เฮ้ยคูณสี่สวย กูมีที่เก็บเสียงปืนกลเบาด้วย อ้าว M4 เสร็จกูดิ ตอนนี้กูใช้กระสุนปืนกระสุนเขียวดีกว่า
ผมเล่น Vandal ดีกว่า
โอ้โหไอสัตว์เลย
กระสุนเขียวอยู่นี่นะ กระสุนเขียวอยู่นี่เยอะมาก
โอ้โหกูจัดไอสัตว์แมกกาซีน แม็กสามไอ้เหี้ยกูจัดกูอะ
พี่ผมอยากได้กระสุนเหลืองอะ
คือ
ส่วนเหลืองยังไม่เจอเลยว่ะ
โอ้โห ข้างบนนี้ไอ้กูเล่น M4 ดีกว่า
ไอสัตว์
<laughs> กระสุนมันเยอะอะ ดูดิแป๊บเดียวมีผม300อ่ะไอ้ไม่เยอะได้ไงอ่ะ
ฮะกูมีอยู่100 กว่าไอ้เหี้ย
กูมี300 <laughs> เตยกระสุนอย่างเยอะอะ
ใครคอฝั่งนอนวะ
ผมยังไม่ได้ยินเสียงใครเคาะเลยพี่หูฟังพี่ทำจากอะไรวะ
โอ้ไม่ได้ยินเหี้ยเลย โอ้ดีอ่ะเฮ้ยกระสุนเหลืองอยู่ไหนกระสุนเหลืองอยู่ไหนกูไม่มีกระสุน
พอตอนที่เรา พอตอนที่เราเล่นไง
ไม่รู้พี่ไม่เจอเหมือนกันกระสุนเหลือง
ไอ้นายเก็บไว้หน่อย
ไม่มีเหมือนกันพี่กระสุนเหลืองอ่ะไม่เจอเลย
ไม่เป็นไรกูปืนนี้ก็ได้ปืนแล้วไอ้เหี้ย
ตอนแรกผมว่า
QBU เหรอ
อืม
จะเล่นไอA32อยู่แต่ว่า
กูเล่น QBU ก่อนทั้งนั้นอ่ะ
กระสุนแม่งไม่มีอ่ะ
โอเคได้ต่อสวยที่ฮัลโหล เปลี่ยนได้ไหม
เอ้ย
กูเปลี่ยนแล้ว
เออ M24 กูเล่น M24 แม่งเลย เอ้
กูเปลี่ยนแล้วไอ้เหี้ย
ย ต่อไปเราหาตะโขบเอ้ยพี่เอาตะโขบสีมาให้ผมก็ได้
ไป
ก็ทิ้งไว้อยู่ บ้านหลังแรกอะ
พี่จับว่าพี่โกะ
ไม่เอามีแล้ว
เอ้ยไม่เป็นไรเถอะ
กูมีแล้วกูมีแล้วกูมีแล้ว
โอ้เราทิ้งไว้บ้านหลังแรก
เฮ้ยกูเจอ
ไหน
ไอสัตว์น็อก
โวยกูอยู่เหี้ยอะไรคนเดียวเนี่ย
เฮ้ยเป้สาม เป้อารักษ์
เจ็ดแม่ตกใจเลย
กูเล่นปืนเนี้ย M24 อ่ะ
ได้
เอามึงเล่นปืนเดียวกูแล้วนี่หว่า
อ๋อไอ้เหี้ยมันซ้ำไม่ตาย
ใช่ผมก็เล่น
แรงแม่งพอๆกันไอ้เหี้ยพอๆกับคา แต่ถ้าเจอคาบอกนะ
ได้
คามันยิงย้อย M24 จะยิงไม่ย้อยมั้งย้อยน้อยกว่ามั้งไม่รู้ว่ะ
ไม่รู้กูถนัดคาว่ะ
M24 กับจุยอ่ะกูเจอคูณ6ด้วยเนี่ย
อืม โอ้ยเหี้ยใช้ไหมไม่ใช้กูขอ
ไหนวะ หยิบแล้วพี่ <laughs>
ไอ้เชี่ยนายหยิบไปแล้ว
ของเดียวไอ้เหี้ยโวย มึงเอาไปมึงใช้ได้สัสจะใช้กูบ่นนะอย่าเห็น
ไว้ดะ เอ้ยใช้อยู่แล้วทำไมอ่ะ
อย่ามึงเห็นกูใช้กูบ่นไอ้
ไอ้ก็กระสุนสไน120ฮัลโหล
สุดท้ายกู30ก็พอแล้วไอ้เหี้ย ไม่ยิงเวอร์วังกลัวมาเติมกระสุนปืนกลเฮ้ยกูเจอ
เอ๊ะ
สองตัวสองตัว
มาดิ
อยู่ไหน
ไหนวะอ๋อวิ่งวิ่งวิ่งข้ามถนนนะไปทางมึงไงไนท์
เอ๊ะจะ
ข้างหลังกูเนี่ยกูเจอตัวข้างหน้ากูยิงไอ้เหี้ยไม่ได้
เออกูเลยเห็นแล้ว
ไปไหนเหรอ
ไม่รู้วิ่งแบบเสื้อขาวตัวหนึ่งอะ
เจ็บ
ไหนวะมาร์คดิ
เจ็บมากเจ็บมากเป็นเม็ดเดียวเม็ดเดียว
มาร์คดิ
หลังบ้าน
ล้มหนึ่งล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
สวย หลังหลังหลังตรงบ้านที่พี่โกยิงอ่ะ
ซ้ำแล้วซ้ำแล้ว เออกูเห็นแล้วมันนึงแต่ว่ายิงไม่ทันไอ้เหี้ยข้างหลังบ้านเนี่ยตรงกำแพงอะ
มาร์คดิ
เสื้อขาวปะ ก็ที่มาไงมาส้มอ่ะ
ล้มสองอีกไม่ใช่ในตรงกำแพงนะอีกตัวนึง คนที่ตีมาเนี่ย
คนละตัวเหรอ
เออคนละตัวคนละตัว
ตายเสื้อขาวตาย
อุ้ยสวยสวย เฮ้ยกูเจอชุดหมีว่ะ <laughs> กูเจอชุดหมี
กูไม่เจอใครเลย
หมดแล้วใช่ปะ
ไอ้กูได้ไม่หมดเลยสวย
ไม่แล้วคือ แล้วพวกเรารัน PUBG กันจัดอะ เลิกเล่นเฟซไหม
ไอ้เหี้ย เฮ้ยกูได้ชุดใหม่แล้วว่ะ
โอ้ชุดอย่างอ้วนอะพี่ชุดอย่างอ้วนอะ
ดูชุดกู
ชุดอย่างอ้วนอะ
เฮ้ยโอ้โหโทษ
เอ้าไอ้เหี้ยนี่
มึงวิ่ง แล้วมึงวิ่งตัดหน้ารถกูทำเหี้ยอะไรล่ะกูก็บอกเอ้ยเอ้ยไอ้
มึงขับคุยเหี้ยนี่
ชุด
เหี้ยนี่ยังวิ่งตัดหน้ารถกูเลย
อย่างอ้วนอะ
ไอ้สัตว์เอ้ย
ชุดอ้วนชุดอ้วนจัดอะ อ้วนเกิน
เฮ้ยขอยาหน่อยดิ ยิงใครวะ
ยิงอะไรอะพี่แบด
ลองปืน
ใครมียาเล็กมั้งวะฮัลโหลขอหน่อย
ไม่มีว่ะ
โอ้ยเหี้ยแบดสัตว์ ใช้ยาคอมพิวเตอร์ได้เหี้ย
อ้าวแล้วพี่ไม่มีไอชุดปฐมพยาบาลเหรอ
มี
อ่าไม่มีใช้เหมือนกันเหรอ
กูมีอันเดียว อย่างละอันไอ้สัตว์กูไม่เอาไอ้เหี้ยมีอย่างละอันไอ้สัตว์
<laughs> โอเคเลย
แล้วก็เครื่องดื่มชูกำลังไอ้เหี้ย มา อันนั้นรถสีไม่ใช่เหรอ
อันไหน
ใช่หรอไม่ใช่เหี้ยเอ้ยซากรถไอ้สัตว์
เออ
ไม่มีใครดักสะพานมึงหรอก
กูจะดัก
เฮ้ย
เฮ้ย
นี่ไงไม่มีใครดักสะพานมึงหรอก
กูเจอไรสัตว์
ซ้ายซ้ายซ้าย
กูลงก่อน
บนสะพานไปเลยไปเลย
เหี้ยไม่กูอยู่บนหลังคาไงมันจะ
ขอมุมสวยๆดิ กูขึ้นบนสะพานเลยเหี้ยมาขึ้นบนเลย มาดิมาดิมาดิ มันอยู่ข้างหน้าเนี่ยเสีย
มันอยู่ฝั่งตรงข้ามตรงนู้นอะ
เฮ้ยกูเจอแล้วว่ายน้ำอยู่
เขา
น็อกหนึ่ง
ว่ายน้ำตรงไหนวะ
โอ้ยเหี้ยมันอยู่แม่น้ำนี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้
ตาพี่ทำด้วยเฮียอะไรวะน่ะ
โดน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 
ไอ้เหี้ยแล้วมึง mark หินเหี้ยอะไรไหนมึงว่ายน้ำมึง
แต่ไม่ตายเหี้ย เออมันอยู่ตรงหินเมื่อกี้มันวิ่งตรงหินไอ้เหี้ย
อ้าวแล้วสรุปว่ายน้ำหรือไม่ว่าย
อ๋อ
มันข้ามนะไหม
พี่อยู่ข้างบนนี่หว่า
กูอยู่ข้างบนตอนเนี้ย
เออผมไม่เห็นนะดีเฮียผมอยู่ข้างล่าง ก็คือพี่แบนงั้นมอไซค์ไปอีกแล้ว
ปล่อยมัน
กูเจออะไรสัตว์
ตัวนั่นแหละที่เพิ่งเจอ เรียบร้อย สวย ปืนที่อะไร M4 เหรอ หมดยัง
หมด
เฮ้ยหมดก็เหี้ยแล้ว
นะ
ตรงไหนอะ
อันนั้น
ตาย
ที่กูยิงไว้เนาะ
แต่สะพานไอ้เหี้ยเฮ้ย ยัง ตรงที่มาร์คแบกมาร์คไว้ไม่ได้
ไอ้เหี้ยรถกูเกือบล่มไอ้เหี้ย
มีคนยิงนะเมื่อกี้
รถเกือบล่ม
เหี้ย
สวย
หมดแล้วปะ
ไม่รู้อะ
เฮ้ย อ๋อไม่ใช่
เฮ้ยเอาชุดกัปตันมากูจะเป็นกัปตันโจรสลัดครับ ไม่มีใครมียาศพไหนแม่งไม่มียาสักอัน
พี่อะพี่ M4 อ่ะ
ไม่มีเหี้ยมี
ผมมี ยาเล็กเอาปะ
เอา มันแบ่งไงอะมันแบ่งไงวะไอ้เนี่ย
มา
กูลืมแล้วว่ะ
ไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยเกาะสองไปเลย
เออดีเว้ย
ไอ้เหี้ย
ที่เล่นมาตั้งนานเพิ่งเจอเกาะ
เฮ้ยเกาะสามเกาะสาม เจอเกาะสามฮัลโหล
อย่าบอกนะอย่าบอกนะว่าพี่เพิ่งเจอเป๋าสามเหมือนกันอ่ะ
กูเจอนานแล้ว
อ้าว
เฮ้ยกูเจอรถอะไรอะใช่รถไหม เฮ้ยรถตุ๊กตุ๊ก
รถ แว้นพี่รถเออรถสูง
รถตุ๊กตุ๊กติดกูรถตุ๊กตุ๊กไอ้เหี้ยนี่ไงรถสามอะใช่ไหม สามหรือสองวะไอ้เหี้ย ว้าว มอไซค์กูเล่นตุ๊กเลยมึงมา โอ้ย
ก็คืออะไรอ่ะ
นี่กูชนในไนท์ก่อนเลยจังหวะเนี้ยไนท์ขึ้นไนท์ขึ้น
โอ้ไปพี่
โอ้ยเฮ้ย
ไป
โอ้ยเหี้ยตาลายโอ้ยเหี้ยขับรถล้ม เฮ้ยอ่ะเด้อไอ้แบดมาเปลี่ยนเป็นคันนี้มันขึ้นได้สามคน
กูรู้ละ
มา
ไม่เอา
รถโคตรน่ารักอ่ะเหมือนรถมันเหมือนรถโอ้
เฮ้ยมึงขับเถอะกูไม่ไหวว่ะปวดหัว
ย รถน่ารักจัด
เฮ้ยรถกระบะนี่นะ
เฮ้ยไอ้เหี้ย ไอสัตว์เกือบโดน
ควายเอ้ยแหลมไม่เหี้ยแหลม แหลมตัวนึงไงไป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 เหี้ยมีคนแหลมไปช่วยดิ
มามาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ไปไหนวะ ใครเคาะกูแล้วมันหายไปไหน
ขอแล้วก็ชิ่งไงเหี้ยเออบน
บนเขาปะ
ไอ้เหี้ย
เขาเปล่า
บนเขาบอก
ลงเลยกูอะ
อ๋อกูเจอแล้วไอ้สัตว์
เฮ้ย
ข้างหลัง
เออ
ข้างหลังเหี้ยนู่น
เนี่ย
เนี่ยนี่ไง
ตาย
เสียงอยู่ข้างหน้าเลยไอ้เหี้ย
มีอีกปะ
หมดแล้วมันตายเลยเนี่ย
ตัวเดียว คุยเคาะกูไอ้เหี้ยแล้วก็หายเลยสัตว์
ไม่เร็ว เอ้าชิ่งไงสัตว์รอยเหี้ยอะไร
อ๋อไม่ มันกด control อะมันสามารถเลือกได้พี่แต่ว่ากด ultimate มันจะแบ่งให้ครึ่งเลย ถ้าเกิดกด control แล้วคลิกขวามันจะเลือกได้ว่าจะแบ่งเท่าไหร่
อืม
ระวังระวังเขาฝั่งโน้นนะ
กูมีหมดอ่ะเหี้ยเกาะสามหมวกสามกระเป๋าสาม
ผมมี
ไม่มีเหี้ย
หมวกสองเกาะสองเป๋าสาม
สองสองสองสามไอ้เหี้ยสองสองสามตัว
เรือสองสองสามไม่ใช่
เก็บไอ้ดอมมา
เออดี
แหมเหี้ยเหลี่ยมสัตว์
กูหาน้ำมัน
นะนายคนมันเหลี่ยมอะเนาะ
กูหาน้ำมันเติมรถกูอยู่ในเหี้ย
รถแว้น
โอ้ยเหี้ยกูขับผ่านน้ำมันกันมาโคตรเยอะกูบอกเลยน้ำมันไอ้เหี้ยถังแดง
เอ้ยคน
เฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วอันนึง
เจ็บ
โอ้ยเหี้ยรถกูยกล้อ
เลือดไหล
มันหมอบไอ้สัตว์สูงกว่านี้ต้องสูงกว่านี้ต้องสูงกว่านี้
มันหอบ หลังต้นไม้วิ่งไปแล้วน็อก
ไหนมาร์กนี่โอเค
นี่นี่นี่เจอตรงเนี้ย
เฮ้ยมีคนขอกู
มีอีกมีอีก
ซ้ำให้กูซ้ำให้
มีอีก
กูซ้ำให้
พออยู่ข้าง
เฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้ว
น็อกแล้ว
ตามให้
หลบทางควยอะไรแล้ว
เอ้ยทำไม่โดน ตาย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 
สวย
เฮ้ย
เอ้ย
เขา
มีอยู่มีอีกมีอีกมีอีก
มีอีกบน บ้าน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 
เออบนเขาเห็นแล้วกูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
กูไม่เห็นนะมองกู
น็อกน็อก
สวย
มองไม่เห็น
ดาวไอ้เหี้ยเข้าหัวมันเต็มมากูบอกเลย
ก็คือคมจัดอะ
มันยิงกับใครอะไม่มันยิงกับใครอยู่เมื่อกี้
ไม่รู้ว่ามันยิงกับซ้ายหรือขวา
มันมีอีกมันมีคนอีก ไอ้แบ๊ไปบุกไป อะไรเหี้ยแบ๊ตายเลย
ขวาขวาขวาน่าจะเข่าลูกนี้ปะ
โอเค เออใช่ตรงนั้นแหละไปเลยไปเลย เออข้างหน้าเลยข้างหน้าเลยข้างหน้าเลย
นี่ไง ข้างหน้าไอ้เหี้ย
เนี่ยหลังเขาหลังหินบนหลังหินชัวร์เลย
หลังก้อนหินเหรอ
น้องหนึ่งไอ้สัตว์
สวยพี่แบท
สวย เปลี่ยนปืนก่อน
มั้งหน่อยพี่
น้องสอง
เฮ้ยเฮ้ยขวากูเจอแล้วกูเจอแล้ว
น็อก
สวยมึงหลอยกู
มีอีกตัวมีอีกตัว
มีอีกมีอีก
หลังผม
กูเจอแล้วกูเจอแล้ว
ไอ้ยกระสุนหมดไอ้นอก
ตาย
สวย ดีนะเหี้ยกระสุนหมด
โอ้ ยเหี้ยกูโหลดเสร็จกระสุนเสร็จพอดีเหี้ยบอกเลย
ดีนะกระสุนมากระสุนผมแม่งหมดหมดเลย
เฮ้ยเข้าวงรอคุยอะไรเข้าวง
เชี่ย
วง10 วิไอสัตว์แรงไอ้เหี้ยกลับ ไปแล้วไอ้เหี้ย ไอ้นายเข้าวง กินยาชูกำลังด้วย
กินไปแล้วพี่กินไปแล้ว
กระเป๋าสามไง
เอาเหรอ <laughs> ไปแล้วไอ้เหี้ยกูไม่สนกระเป๋าสามกูมีอยู่แล้วไอ้เหี้ยกูมีอยู่แล้วไปแล้วไอ้เหี้ยกูไม่เอากูจะไม่สู้กับวงเด็ดขาด
สองสามอะไร วงเฮ้ยวง
โอ้ยเหี้ยวงไกลสัตว์เลยอ่ะเฮ้ยกลับขึ้นไปเอารถข้างหน้าไหม มึงไม่ต้องก็ได้มั้งไอ้เหี้ยจะถึงแล้ว ไอ้แบดมึงอ่ะแทนที่จะเอารถแบบไปส่งพวกกูทีละคนไอ้เหี้ย
เชี่ยแล้วกูได้นั่งได้คนเดียว
ไม่ไม่มอไซค์มันซ้อนไม่ได้พี่ทางนั้นอะ
โอ้ไอ้สัตว์มึงไปเปลี่ยนรถตุ๊กๆมา
รถกูน้ำมันหมดแล้วด้วยเปลี่ยนเหี้ยไอ้สัตว์กูปล่อยไหลมาตั้งแต่เขานู่นน่ะไอ้เหี้ย
<chuckles> น้ำมันหมด
คุยขับรถคุยอะไรไอ้เหี้ย
ก็
เนี่ยชีวิตโคตรอนาถอะ
กูหาน้ำมันอยู่
คุย
ชีวิตโคตรอนาถอะแต่ละคน
ไม่และไอ้เหี้ยมันหาน้ำมันนะไอ้เหี้ยเราอ่ะวิ่งผ่านเอาผ่านเอาไอ้เหี้ยน้ำมันอ่ะบอกก่อน
เออเรา วิ่งผ่านน้ำมันเกือบ10 ถังอะ
ไอ้เหี้ย เออ ไอ้เหี้ย
กูไปเก็บ airdrop แม่งคิดว่าจะมีน้ำมันไอ้เหี้ยไม่มี
ไอ้ดอกเหี้ยมีน้ำมันนะ
airdrop ให้น้ำมันไอ้เหี้ยจะรั่ว
มีเหรอไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์
มีอะไรสัตว์
เอ้ยขอให้ airdrop ลูกนี้ตกด้านหน้าเราได้ไหม
กูเจอรถเต็มเลยไอ้เหี้ย
โอ้โหไอ้เหี้ย
เจอรถแล้วผมเจอรถแล้ว
สั้นๆนะนายสั้นๆนะฝัน
เออผมก็ว่างั้นแหละ
ตกด้านหน้าเราเนี่ยไอ้เหี้ยด้านหน้าเรากูเนี่ยไอ้สัตว์
ทำได้แค่ฝันว่ะ แต่กูอยากได้สไนด์มากกว่า
ไปสองลูกด้วยไอ้เหี้ย
สไนด์ดอก ฮะโอ้โหไอ้เหี้ยหวานหมูเลยสัตว์ไป อุ้ยไม่เปิดไฟบ้านเลยไอ้เหี้ยฮัลโหลบ้านมันตึบ
เดี๋ยวผมพ่อมึง
เรื่องของมึง ปิดบินเหี้ยโอนมาให้กูด้วยที่หายสาดใช้เงินเฮ้ยขวาขวาขวาทางที่30
เอ้ย แฟดว่า
กูยึด position นี้ดีกว่าสวยจัด ว้ายรถไหล
ตายแบ๊บไปตายแบ๊บไป ล็อกขอบวงไปแล้วอ่ะ
ค่อยเคาะเหี้ยแถวนู้นไอ้เหี้ยเคาะไกลจัดเลย
เขาอยู่ไกลจัดเลย
ไปดีกว่า
เอ๊ะเหมือนผมเห็น เห็นก็เหี้ยละ
ไว้ mark ไว้อย่าเพิ่งยิง mark ไว้อย่าเพิ่งยิงถูกปะ
กูเห็นแต่วิหารไอ้สัส
โอ้ยเฮีย นู่นให้เฮียแบ๊บไปเก็บไอ้ดอกไปไอ้แบ๊บข้างหลังมึงไม่เก็บอ่ะไปดิ
เอ๊ะ ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
ไอ้ดอกข้างหลังอ่ะ
ข้างหลังเหี้ยมีแต่
เนี่ยมันอยู่แถววิหาร
ไปทางไอ้ดอกไปทางไอ้ดอกไปทางไอ้ดอกไอ้ไนท์อย่าไปคนเดียวไนท์ไปคนเดียวไอ้ไนท์กลับมาไอ้ไนท์กลับมา
ข้างหน้า
เหมือนมันอยู่ฝั่งนู้นเลยอะ
โอ้ยไอ้เหี้ยมีคนเคาะกู
อุ้ยกูโดนกูโดน เจอแล้วกูเจอแล้วกูเจอแล้วกูเจอแล้ว
มาไว้
เขาเห็นกูได้ไงวะกูไม่เห็นเลย ตากูจะบอดแล้วเหี้ย
นี่ตรงสะพานตรงสะพาน
อ๋อเห็นละ
เห็นไหมเห็นไหมตรงสะพานอ่ะ
เห็นแล้วพี่เห็นแล้วเห็นแล้ว
มันเคาะไอ้สัตว์ กูเห็นแล้ว
โดน ไม่โดน
เฮ้ย
อย่าหมอบเลยน้อง
อ๋อกูเจอแล้วไอ้สัตว์
เฮ้ย
โดนเจ็บมาก
หลังเขาไอ้เหี้ย
ตรงสะพานเจ็บมาก
มีคนจะมาเก็บ airdrop
สะพานเจ็บจัด
หลังเขาไหนหลังเขาไหน
เขานี้เขานี้เขาเหลืองเขาเหลือง mark เหลือง
โอ้ mark เหลืองไหนวะอ๋อกูเจอแล้ว
อุ้ยเชี่ยมี
สะพานเจ็บเฮ้ย
โอ้ยเหี้ยแบดโดน
คนชาร์จระเบิดกู
ไอ้ไนท์มึงอยู่คนละจุดเลยนะ position มึงอะ
เออผมโดนสองตัวว่ะ
ถอยก่อนดิ
โดนเจ็บมาก
ปั๊มยาปั๊มยาเลยปั๊มยาด่วน
หลังต้นไม้เจ็บมาก
กูถอยก่อนกู
เดี๋ยวกูเองเดี๋ยวกูไปกูช่วยโอ้โหเหี้ยระเบิดเต็มเลยสัตว์เอ้ย
กูโดนระเบิดตายแน่เลยเหี้ยนั่น กูว่าแล้วกูโดนระเบิดไอ้เหี้ย
ไหนมันอยู่ไหน
อยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนั้นไว้อยู่ตรงนั้นไว้
หลังต้นไม้หลังต้นไม้ที่มาที่มาที่มา เฮ้ย
กูเจอแล้วกูเจอแล้วกูเจอแล้ว
เออมา
ตรงนี้ตรงนี้ตรงกูเลย
เข้าบ้านไปแล้วเข้าบ้านไปแล้วเข้าบ้านไปแล้ว
ควานระเบิดไปแล้วข้ามหมดแล้ว
เฮ้ยมีตัวหลังบ้านหลังบ้าน
กูอันเนี้ย
มีตัวเราวิ่งมาไกล
เออ
ผมกำลังคาน อย่าให้มันซ้ำผมก็พอ
ตรงต้นไม้นี้หนึ่งนะ
เออมีเห็นแล้ว
พี่โก้มาผิดแล้วพี่
โอ้เฮียเจ็บชิบหาย
เอ้ยอย่าซ้ำอย่าซ้ำอย่าซ้ำ
ไม่ทันว่ะ ไนท์ไม่ทันจริงว่ะไนท์กูไม่ทันจริง
เออ ล้มประมาณนี้
โอ้กูตายเฮียยิงแม่นชิบหาย ทองแล้วอย่างเงี้ยไอ้เฮีย
โอ้ยเหี้ยเอ้ย
ที่สามไอ้สัตว์
ในไทยพี่
ไม่ท่านจริงนะในบ้านนะลูกซองนี่กูบอกเลย